J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day. And when
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเฟื่องเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเฟื่องจะพาเด็กมาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะ ค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังนิทานกันก่อนนะคะ ค่ะเด็กๆอยากฟังนิทานกันไหมคะ อ่าถ้าอยากฟังนิทานกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มฟังนิทานกันเลยค่ะ นิทานเรื่อง ถ้วยฟูรักครอบครัว เรื่องและภาพ เทสโมรุนี แปล ผู้ช่วยศาสตราจารย์รพินทร ณ ถลาง ฉันรักครอบครัวของฉัน ในครอบครัวมีคนที่ฉันรักที่สุดคือ แม่ พ่อ พี่สาว น้องชาย หมาปุกปุย เหมียวโอเลี้ยง อ่า ถ้วยฟูนะคะ เขาคือใครคะเด็กๆรู้ไหมคะ อ่า ถ้วยฟูนะคะ เขาคือกระต่ายนั่นเองนะคะ อ่า เขาบอกว่านะคะ เขารักครอบครัวของเขามากนะคะ คนที่เขารักมากที่สุดก็จะมีคุณแม่ มีคุณพ่อ มีพี่สาว มีน้องชาย มีหมาปุกปุย แล้วก็เหมียวโอเลี้ยงของเขานั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับคุณแม่ของถ้วยฟูนะคะ ก็คืออ่ากระต่ายนะคะ คนที่เขาใส่เสื้อสีชมพูนะคะ ลายดอกไม้นะคะ คนนั้นนะคะก็คือคุณแม่ของเขาค่ะ ส่วนคุณพ่อของเขานะคะ ก็คือกระต่ายคนที่เขา ใส่เสื้อสีเขียวนะคะ คนนั้นนะคะก็คือคุณพ่อของเขานั่นเองนะคะ ส่วนพี่สาวของเขานะคะ ก็คืออ่าผู้หญิงกระต่ายนะคะ ผู้หญิงที่ใส่เสื้อลายนะคะ สีส้มนะคะ นั่งถือแครอทอยู่บนโซฟานะคะ คนนั้นก็คือพี่สาวของเขานั่นเองนะคะ ค่ะและต่อมานะคะ น้องชายของเขานะคะ ก็คือกระต่ายที่อยู่ในกล่องของเล่นนั่นเองนะคะ คนนั้นคือน้องชายของเขานะคะ อ่าหมาปุกปุยหมาปุกปุยก็คืออ่าสุนัขนั่นเองนะคะ คนนั้นก็คือหมาปุกปุยของเขานะคะ ส่วนเหมียวโอเลี้ยงก็คือคนที่อยู่ในกล่องกับน้องชายของเขานะคะ กล่องของเล่นนะคะ อันนั้นคืออ่าเหมียวโอเลี้ยงนะคะของเขานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าต่อไปกันเลยนะคะ เราทำกิจกรรมด้วยกันมากมาย เวลาอยู่กับครอบครัว ฉันรู้สึกปลอดภัย และรู้สึกเป็นที่รัก เพราะทุกคนเอาใจใส่และเข้าใจฉัน อ่าถ้วยฟูนะคะ เขาบอกว่าเขาทำกิจกรรมมากมายนะคะ อยู่กับครอบครัวนะคะ เวลาที่เขาอยู่กับครอบครัวนะคะ เขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นที่รักนะคะ เพราะว่าครอบครัวของเขานะคะ ทุกคนเอาใจใส่แล้วก็เข้าใจเขานะคะ ค่ะเด็กๆสังเกตดูสิคะว่าถ้วยฟูเขากำลังทำกิจกรรมอะไรกับครอบครัวอยู่คะ อ่าเขากำลังไปเที่ยวเล่นน้ำใช่ไหมคะกำลังเล่นน้ำอยู่นั่งห่วงยางแล้วก็พายเรืออยู่กับครอบครัวนะคะ ค่ะเด็กๆเคยเล่นน้ำไหมคะ อ่าถ้าเด็กๆเคยเล่นน้ำนะคะเด็กๆจะต้องรู้นะคะว่าเวลาที่เราจะไปเล่นน้ำเราไม่สามารถไปเพียงลำพังได้นะคะเพราะฉะนั้นอ่าเด็กๆจะต้องไปกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าไปกับคุณปู่คุณย่ามีผู้ปกครองหรือว่ามีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายแก่ตัวเราได้นะคะถ้าเกิดว่าเราไปเล่นน้ำเพียงลำพังอาจจะทำให้เราจมน้ำได้นะคะ พ่อกับแม่คอยแนะนำให้ฉันทำและเลือกสิ่งดีๆเมื่อไหร่ที่ฉันมีปัญหา พ่อกับแม่จะอยู่กับฉันคอยรับฟังและช่วยฉันเสมอ พ่อกับแม่ยังสอนเวลาฉันทำผิดหรือทำตัวไม่ดี เวลาฉันเผลอทำตัวไม่น่ารักฉันก็รู้ว่าถึงอย่างไรพ่อกับแม่ก็ยังรักฉันเพียงแต่ท่านไม่ชอบพฤติกรรมหรือสิ่งที่ฉันทำเท่านั้นเอง อ่าคุณพ่อกับคุณแม่นะคะเขาก็จะคอยแนะนำนะคะให้ถ้วยฟูนะคะเลือกทำแต่สิ่งดีๆนะคะเมื่อไหร่ที่ถ้วยฟูนะคะทำผิดหรือว่าทำตัวไม่ดีหรือว่าเผลอพูดไม่น่ารักออกไปนะคะอ่าคุณพ่อกับคุณแม่ก็จะสอนให้ถ้วยฟูนะคะรู้จักการขอโทษนะคะแล้วเวลาที่เราได้รับสิ่งของจากผู้ใหญ่เราจะต้องทำยังไงคะ อ่าเราจะต้องยกมือไหว้ขอบคุณด้วยนะคะ แล้วถ้าเวลาที่เราทำอะไรผิด หรือว่าเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะคะ วิ่งไปชนเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆก็จะต้องพูดคำว่าอะไรคะ อ่าเด็กๆก็จะต้องพูดคำว่าขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษเพื่อนด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเด็กๆนะคะทำตัวดีๆ เป็นเด็กดี เป็นเด็กที่น่ารักนะคะ ก็จะมีแต่คนรักเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของเรา หรือว่าจะเป็นคุณครู หรือว่าจะเป็นเพื่อนๆนะคะ ทุกคนก็จะรักเรานะคะ ถ้าเราพูดจาไพเราะ รู้จักขอโทษ รู้จักการขอบคุณ รู้จักการแบ่งปันนะคะ เวลาที่อยู่กับเพื่อนๆนะคะ พ่อกับแม่ทำให้ทุกคนในบ้านรู้สึกอ่ารู้สึกยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูอ่ารูปหัวใจนะคะ ลูกโป่งรูปหัวใจที่ถ้วยฟูเขากำลังถือนะคะอ่าพ่อกับแม่นะคะ เขาทำให้ทุกคนในบ้านนะคะ รู้สึกเป็นที่รักอ่ารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว รู้สึกได้รับการยอมรับ รู้สึกได้รับความไว้วางใจ รู้สึกมีค่า รู้สึกได้รับความนับถือ รู้สึกมั่นใจในตัวเอง รู้สึกมั่นคงและปลอดภัย รู้สึกเป็นคนพิเศษ เราพูดคุยกันว่าคำเหล่านี้หมายความว่าอะไร และจะแสดงความรู้สึกเหล่านี้ต่อกันอย่างไร อ่า ถ้วยฟูนะคะกับครอบครัวของเขานะคะ เขาบอกว่า อ่า คำพูดเหล่านี้นะคะ หมายความว่าอะไรนะคะ แล้วเราทุกคนนะคะจะแสดงความรู้สึกแบบนี้ต่อกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะ และพ่อกับแม่นะคะ เขาก็ได้บอกกับถ้วยฟูว่า บางครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่มาก บางครอบครัวเป็นครอบครัวขนาดกลาง และบางครอบครัวก็เป็นครอบครัวขนาดเล็ก อ่า สำหรับครอบครัวที่ใหญ่มากนะคะ ก็คือครอบครัวที่เขาอ่ากำลังนั่งอยู่อ่าตรงเก้าอี้นะคะ แล้วก็มีครอบครัวของเขานะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่เขากำลังนั่งอยู่ในสวนดอกไม้ค่ะเด็กๆ อ่า มีสมาชิกของเขากี่คนคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับดูสิคะ อ่า เฉพาะในหน้าที่เขาอ่ากำลังนั่งอยู่ในสวนดอกไม้นะคะ ครอบครัวใหญ่นะคะ นับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่าในครอบครัวนี้นะคะ เขาจะมีสมาชิกทั้งหมด สิบสอง คนนะคะอ่าสมาชิกของกระต่ายนะคะ รวมกับเจ้าสุนัขด้วยนะคะ แล้วก็เจ้าแมวเหมียวด้วยนะคะ ครอบครัวนี้นะคะจะมีทั้งหมด สิบสอง คนนะคะ ค่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูครอบครัวขนาดกลางกันเลยนะคะสำหรับครอบครัวขนาดกลางนะคะ ก็จะเป็นครอบครัวที่อ่าอยู่หน้าถัดมานะคะ ก็คือครอบครัวที่อยู่ด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราจะมานับดูนะคะว่าครอบครัวขนาดกลางเขามีสมาชิกทั้งหมดกี่คนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าครอบครัวขนาดกลางนะคะ เขาจะมีสมาชิกทั้งหมด ห้า คนนะคะ ถ้ารวมกับเจ้านกที่เขาเลี้ยงนะคะ ก็จะเป็น หก คนนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ครอบครัวขนาดเล็กๆนะคะ ก็จะเป็นครอบครัวที่อยู่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเรามานับดูนะคะว่าครอบครัวขนาดเล็กจะมีสมาชิกทั้งหมดกี่คนนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่าสำหรับครอบครัวขนาดเล็กนะคะ เขาจะมีสมาชิกนะคะ ทั้งหมด สาม คนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าต่อไปกันเลยนะคะ ส่วนครอบครัวของฉันเป็นครอบครัวใหญ่ทีเดียว มีปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า น้า อา และญาติญาติอีกมากมายหลายคน ค่ะ และสำหรับครอบครัวของถ้วยฟูนะคะ เขาบอกว่าครอบครัวของเขานะคะ เป็นครอบครัวที่ใหญ่ทีเดียวเลยนะคะ มีทั้งคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอา แล้วก็อาจจะมีเป็นคุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็มีพี่สาว มีน้องชาย แล้วก็มีอ่าหมาปุกปุยของเขาใช่ไหมคะ แล้วก็แมวอะไรคะ เหมียวอะไรคะ อ่า แล้วก็แมวเหมียวโอเลี้ยงนั่นเองนะคะ อ่า ที่เป็นแมวของเขานะคะ แล้วก็ยังมีญาติญาติอีกมากมายหลายคนเลยใช่ไหมคะ ตามรูปภาพเลยค่ะ เยอะไหมคะ อ่า เยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นครอบครัวของเด็กๆมีใครบ้างเด็กๆรู้ไหมคะ อ่าถ้าเด็กๆยังไม่รู้นะคะ เด็กๆลองกลับไปนับสมาชิกในครอบครัวของเด็กๆดูนะคะ ว่าครอบครัวของเด็กๆเป็นครอบครัวที่มีขนาดเท่าไหนคะ ขนาดใหญ่กลางหรือว่าเล็กนะคะ มีสมาชิกทั้งหมดกี่คน แล้วก็มีใครบ้างนะคะ เด็กๆจะได้รู้นะคะ ว่าครอบครัวของตนเองนะคะ มีใครบ้างนะคะ เราฉลองวันพิเศษด้วยกันเสมอ เช่น กินข้าวมื้อเย็นในวันปีใหม่ ไปเที่ยวในสวน หรือเล่นเกมตามล่าหาไข่ประจำตระกูล ฉันรู้สึกดีจริงๆ ที่เป็นสมาชิกของครอบครัวนี้ อ่าสำหรับครอบครัวนี้นะคะ ถ้วยฟูเขาบอกว่าครอบครัวของเขานะคะจะชอบมาฉลองวันพิเศษด้วยกันเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันปีใหม่นะคะ หรือว่าอาจจะไปเที่ยวด้วยกันในสวน หรือว่าอาจจะมีการเล่นเกมตามล่าหาไข่ประจำตระกูลนะคะ หรืออาจจะเป็นวันคริสต์มาสอย่างเงี้ยค่ะสมาชิกของเขานะคะในครอบครัวนี้นะคะ เขาก็ชอบมาฉลองแล้วก็กินข้าวมื้อเย็นด้วยกันบ่อยๆนะคะ แล้วถ้วยฟูนะคะ เขาบอกว่าเขารู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ที่เขาได้เป็นสมาชิกในครอบครัวนี้นะคะ พ่อกับแม่บอกรักฉันทุกวัน และบอกว่าท่านภูมิใจในตัวฉันมาก ท่านจะกอด กอด กอด แล้วก็กอดฉัน ทำให้ฉันรู้สึกมั่นคง และมั่นใจในตัวเอง ฉันรักครอบครัวของฉันจัง อ่าสำหรับถ้วยฟูนะคะ เขาบอกว่านะคะ พ่อแม่ของเขานะคะจะบอกรักเขาทุกวันเลยนะคะ เด็กๆก็เหมือนกันนะคะ เด็กๆก็จะต้องบอกรักคุณพ่อคุณแม่ทุกวันด้วยนะคะ แล้วเขาบอกว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะจะกอดเขาทุกวันนะคะในก่อนอ่าในก่อนนอนนะคะ แล้วทำให้ถ้วยฟูนะคะ เขามีความรู้สึกมั่นคงแล้วก็มั่นใจในตัวเองนะคะ เขาบอกว่าเขารักครอบครัวของเขามากนะคะ และในภาพนะคะ ถ้วยฟูเขากำลังทำอะไรอยู่คะ อ่าถ้วยฟูนะคะ เขากำลังจะนอนใช่ไหมคะ คุณพ่อกับคุณแม่นะคะ ก็มาส่งเขาเข้านอนค่ะ แล้วก็กอดเขา จากนั้นก็บอกฝันดีกันนะคะ เด็กๆจะได้นอนหลับฝันดีนะคะ แล้วเด็กๆสังเกตดูสิคะว่าถ้วยฟูเขางอแงไหมคะ อ่าถ้วยฟูเขาไม่งอแงเลยใช่ไหมคะ พ่อกับแม่เขาก็บอกกับถ้วยฟูว่าเขาภูมิใจในตัวถ้วยฟูมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กอยากให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจในตัวเด็กๆนะคะ เด็กๆก็จะต้องไม่งอแงนะคะ ไม่ร้องไห้นะคะ ครอบครัวของฉัน รักและให้กำลังใจ และใส่ใจกันเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม นี่แหละคือครอบครัวที่แท้จริง ฉันรักครอบครัวของฉันที่สุดเลยอ่าถ้วยฟูนะคะ เขาบอกว่าอ่าครอบครัวของเขานะคะ รักกันแล้วก็ให้กำลังใจกัน แล้วก็ใส่ใจกันเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ ครอบครัวของเขานะคะ ก็จะอยู่ข้างๆเสมอนะคะ ค่ะเด็กๆนะคะ ก็ตั้งใจเรียนด้วยนะคะ เพราะว่าเด็กๆยังมีคุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่า หรือว่าคนในครอบครัวนะคะ คอยให้กำลังใจเด็กๆด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญเลยถ้าเด็กๆตั้งใจเรียนนะคะ เด็กๆโตขึ้นนะคะ เด็กๆก็จะเป็นคนเก่งนะคะ ค่ะสำหรับนิทานเรื่องถ้วยฟู รักครอบครัวก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ค่ะสนุกไหมคะเด็กๆอ่าถ้าสนุกนะคะ ไว้วันหลังนะคะครูเฟื่องจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังใหม่นะคะ ค่ะต่อมานะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะสำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือหนังสือเล่มเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กค่ะ อ่าเขาจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นเล่มสีเหลือง มีเด็กผู้หญิงอยู่ตรงหน้าปกแบบนี้เลยนะคะ เจอหรือยังคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆเจอแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดมาหน้านี้เลยค่ะ หน้านี้นะคะก็คือหน้าที่สิบเก้านะคะ หน้าที่สิบเก้านะคะ จะมีเลขสิบเก้าอยู่ด้านล่างฝั่งขวามือนะคะ ค่ะสำหรับเลขสิบเก้านะคะ จะมีหนึ่งนำเก้านะคะ ค่ะเด็กๆเจอหรือยังคะ ค่ะถ้าเจอแล้วนะคะสำหรับหน้านี้นะคะ เขามีหัวข้อเรื่องว่า หูใช้ฟังเสียง อ่าทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงพี่สิงโตค่ะ ค่ะพี่สิงโตนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ขีดเครื่องหมายถูก ทับภาพสิ่งที่ส่งเสียงได้ และหูรับฟังเสียงได้นะคะ ค่ะสำหรับเครื่องหมายถูกนะคะ เราก็ได้เรียนกันไปแล้วนะคะว่าเครื่องหมายถูกทำยังไงนะคะ อ่าทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงรูปภาพกันเลยนะคะ ค่ะในรูปภาพเด็กๆสังเกตดูสิคะว่ามีรูปภาพอะไรบ้างคะ อ่ามีรูปภาพสุนัขใช่ไหมคะมีอะไรอีกคะ อ่าแล้วก็มีรูปภาพเด็กผู้ชายอ่าแล้วก็มีทีวีนะคะ แล้วก็มีวิทยุมีอะไรอีกคะ อ่ามีแจกันดอกไม้มีอะไรอีกคะเด็กๆสังเกตเห็นอะไรอีกไหมคะในภาพ อ่าแล้วก็มีเสียงโทรศัพท์นะคะมีโทรศัพท์นะคะวางอยู่บนโต๊ะ แล้วก็มีโคมไฟนะคะวางอยู่บนโต๊ะเหมือนกันนะคะ ค่ะทีนี้นะคะครูเฟื่องจะให้เด็กๆสังเกตดูนะคะเด็กๆคิดว่าในภาพนะคะเด็กๆคิดว่า มีสิ่งไหนบ้างคะที่สามารถส่งเสียงได้หรือว่า เราสามารถใช้หูรับฟังได้คะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะมีสุนัขใช่ไหมคะสุนัขนะคะเขาสามารถส่งเสียงได้นะคะหรือว่าอ่าเวลาที่เขาเจอคนแปลกหน้าหรือว่าเวลาที่เขาเจอเจ้าของเขาก็จะเห่านั่นเองนะคะอ่าแสดงว่าสุนัขนะคะเขาก็สามารถส่งเสียงได้นะคะเพราะฉะนั้นให้เด็กๆนะคะขีดเครื่องหมายถูกทับภาพสุนัขได้เลยค่ะ ค่ะเสร็จหรือยังคะ อ่าถ้าเด็กๆยังจำไม่ได้ว่าเครื่องหมายถูกทำยังไงเด็กๆสามารถดูของครูเฟื่องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเด็กสังเกตดูในภาพสิคะว่ามีอะไรอีกคะที่เขาสามารถส่งเสียงได้หรือว่าเราสามารถใช้หูรับฟังเสียงได้คะ อ่าใช่แล้วค่ะเด็กผู้ชายนั่นเองนะคะเด็กผู้ชายที่อยู่ในภาพนะคะอ่าหรือว่าจะเป็นตัวเรานั่นเองนะคะเราสามารถอ่าพูดคุยได้หรือว่าส่งเสียงได้นะคะแล้วเราก็สามารถอ่ารับฟังเสียงต่างๆได้เหมือนกันเพราะว่าเราก็มีหูนะคะมีหู อ่าไว้สำหรับอ่ารับฟังเสียงแล้วก็มีปากไว้สำหรับส่งเสียงหรือว่าพูดคุยได้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเด็กผู้ชายคนนี้นะคะเขาก็สามารถส่งเสียงได้ให้เด็กๆนะคะขีดเครื่องหมายถูกทับภาพเด็กผู้ชายได้เลยค่ะ ค่ะเสร็จหรือยังคะ ค่ะถ้าเด็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าทีนี้เด็กๆสังเกตดูสิคะว่ามีอะไรอีกบ้างไหมคะที่สามารถส่งเสียงได้หรือว่าใช้หูรับฟังเสียงได้คะมีอะไรอีกไหมคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะอ่ามีทีวีใช่ไหมคะทีวีนะคะเวลาที่เราเปิดทีวีนะคะทีวีเขาก็จะมีเสียงนะคะเราสามารถใช้หูนะคะรับฟังเสียงจากทีวีได้นะคะ ค่ะสำหรับในทีวีนะคะเด็กๆดูสิคะว่าในรูปภาพทีวีเขากำลังพูดคุยถึงเสียงอะไรคะ ในรูปภาพทีวีนะคะเขากำลังพูดคุยถึงเสียงฟ้าร้องเสียงฝนตกนั่นเองนะคะค่ะเพราะฉะนั้นทีวีนะคะเราสามารถใช้หูนะคะรับฟังเสียงจากทีวีได้อ่าเพราะฉะนั้นให้เด็กๆนะคะขีดเครื่องหมายถูกทับภาพทีวีได้เลยค่ะ เสร็จหรือยังคะ อ่าถ้าเด็กๆคนไหนยังไม่เสร็จนะคะสามารถดูของครูเฟื่องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ค่ะเด็กๆขีดเครื่องหมายถูกให้ถูกต้องด้วยนะคะ ค่ะและสำหรับทีวีนะคะถ้าเกิดว่าเรายังไม่กดสวิตช์เปิดทีวีเราจะได้ยินเสียงจากทีวีไหมคะ อ่าเราจะไม่ได้ยินเสียงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะใช้หูฟังเสียงจากทีวีนะคะเราจะต้องเปิดทีวีก่อนนะคะทีวีถึงจะมีเสียงนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูรูปภาพรูปต่อไปกันเลยนะคะอ่าเด็กๆสังเกตดูสิคะว่าในรูปภาพมีรูปอะไรอีกบ้างไหมคะที่สามารถอ่าส่งเสียงได้หรือว่าสามารถใช้หูรับฟังเสียงได้คะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะวิทยุนั่นเองนะคะในภาพนะคะวิทยุจะวางอยู่ชั้นด้านล่างจากทีวีนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเปิดวิทยุนะคะเราก็จะได้ยินเสียงจากวิทยุเหมือนกันนะคะให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกทับภาพวิทยุได้เลยนะคะ ค่ะเสร็จหรือยังคะ อ่ะถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาสังเกตดูในรูปภาพกันอีกนะคะว่ามีรูปภาพอะไรอีกไหมคะที่สามารถใช้หูรับฟังเสียงได้หรือว่าเขาสามารถส่งเสียงดังได้คะ อ่าเด็กสังเกตดูสิคะว่ามีอะไรอีกบ้างไหมคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะอ่ามีโทรศัพท์นะคะโทรศัพท์นะคะสามารถใช้หูรับฟังเสียงได้นะคะบางครั้งเราอาจจะอยากเปิดเพลงจากโทรศัพท์ก็ได้นะคะเราก็จะได้ยินเสียงเพลงจากโทรศัพท์นะคะ หรือว่าบางครั้งอาจจะมี คนโทรมานะคะเราก็สามารถพูดคุยสื่อสารกับ กับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าจะเป็นคุณตาคุณยายก็ได้นะคะสามารถสื่อสารกันได้ทางโทรศัพท์นะคะเวลาที่เรากดรับนะคะเราก็สามารถใช้หูรับฟังเสียงจากโทรศัพท์ได้นะคะเพราะฉะนั้นโทรศัพท์นะคะเขาสามารถใช้หูรับฟังเสียงได้ให้เด็กๆนะคะขีดเครื่องหมายถูกทับภาพโทรศัพท์ได้เลยค่ะ ค่ะ เสร็จหรือยังคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในรูปภาพกันเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูในรูปภาพกันต่อเลยนะคะ ค่ะ เด็กๆสังเกตดูในรูปภาพสิคะ ว่ามีสิ่งของอะไรอีกบ้างไหมคะ ที่สามารถส่งเสียงได้หรือว่าสามารถใช้หูรับฟังเสียงได้คะ อ่าไม่มีแล้วใช่ไหมคะอ่าแจกันดอกไม้สามารถส่งเสียงได้ไหมคะ อ่าแจกันดอกไม้ไม่สามารถส่งเสียงได้นะคะ หรือว่าอ่าไม่สามารถใช้หูรับฟังเสียงได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ อ่าโคมไฟ อ่าโคมไฟสามารถส่งเสียงได้ไหมคะเด็กๆอ่าโคมไฟนะคะเขาไม่สามารถส่งเสียงได้นะคะ หรือว่าไม่สามารถใช้หูรับฟังเสียงได้นั่นเองนะคะ โคมไฟนะคะเราจะมีไว้สำหรับเปิดไฟแค่นั้นนะคะ เขาจะไม่สามารถส่งเสียงได้นะคะ เพราะฉะนั้น แจกันดอกไม้กับโคมไฟเด็กๆไม่ต้องขีดเครื่องหมายถูกทับเขานะคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนยังไม่เสร็จนะคะ สามารถดูของครูเฟื่องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ค่ะ และถ้าเด็กๆคนไหนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมถ่ายภาพการบ้านส่งคุณครูประจำชั้นของตนเองด้วยนะคะ ค่ะ และต่อไปนะคะครูเฟื่องจะให้เวลาเด็กๆนะคะ ได้ทำให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ขีดเครื่องหมายถูกให้ถูกต้องด้วยนะคะ เขาจะมีเส้นที่สั้นแล้วก็มีเส้นที่ยาวด้วยนะคะ สังเกตดูดีๆนะคะ
ค่ะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆออกไปข้างนอก ก็อย่าลืมสวมแมสตลอดเวลาด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ